ครับวันนี้จะพามาทดสอบอราง k2 นะครับ ตัวนี้เป็นรางรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นราง k2 นะครับ ออกแบบมาให้หนาเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวหน้าตัดรางผมจะแปะรูปไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผม เรียวปลายแล้วนะครับเรียวปลายลดน้ำหนักแล้วนะครับ มันจะมีรูปเต็มอยู่นะครับที่ที่ไม่ได้เรียวปลายนะครับ รูปหน้าตัดของรางนะครับ อออกแบบมาให้มันหนานะครับ ใส่ยางได้หลายเส้นนะครับ แล้วก็ขนาดความยาวก็เมตรสามสิบเมตรสี่สิบนะครับ เน้นยิงสะพานนะครับ ยิงไกลๆนะครับเนี่ยครับ อัดยางเยอะๆนะครับ แล้วก็ จะมีร่องนะครับ ติดดอทนะครับ ตัวนี้ มันจะมีร่องติดดอทไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่รางเพิ่มนะครับ ติดได้เลยนะครับ เอาดอทมา ยึดใส่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีร่องอยู่แล้วนะครับ วันนี้จะพามาทดสอบความแม่นยำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เป้าก็จะเป็น กระป๋องน้ำอัดลมนะครับเนี่ยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะยิงใส่ตรงตูดนะครับ เดี๋ยวเล็งกลางๆตูดเลยนะครับ ระยะเอาประมาณสักสิบห้าเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซูมเข้าไปดูเป้ากันนะครับ นะครับจะเห็นตูดกระป๋องน้ำอัดลมอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับโอเค มามาดูการทดสอบกันครับ ระยะสิบห้าเมตรนะครับ มาดูครับ ยุบเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตรงที่เชือกร้อยอยู่นะครับนี่นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ก็เล็งใส่กลางๆนะครับ ก็ มันอยู่ท่านี้นะครับกระป๋อง มันก็ติดข้างนิดเดียวนะครับ ไม่ถึงเซนนะครับนี่ครับ เข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นรอยฉีกนะครับ เวลายิงมัน อัดเข้าไปนะครับ ลูกดอกมันหนักนะครับนี่ครับ ผมเล็งใส่ตรงนี้นะครับ เห็นชัดไหม เล็งใส่ตรงนี้ลงมานิดเดียวนะครับ ความแม่นยำหายห่วงครับ ตัวนี้เป็นรางหนานะครับ แล้วก็ร่อง ออกแบบมากับลูกดอกห้ามิลนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ร่อง เนี่ยล้างลูกดอกกัน ดูครับ ร่องเนี่ย ตัวนี้ผมออกแบบมาให้ให้ฟิตนะครับ ให้ฟิตกับลูกดอกห้ามิลนะครับ แทบจะไม่เหลือช่องว่างเลยนะครับ เนี่ยดูครับ เวลาผมโยกมันจะแทบจะไม่ขยับนะครับ แทบจะขยับไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีความแม่นยำสูงนะครับ ตัวนี้ เล็งไปตรงไหนจะไปตรงนั้นเลยนะครับ เล็งไปที่เดิมตลอดนะครับ เนี่ยครับ ผมออกแบบมาให้มันไม่ขยับเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความลื่นนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ลื่นนะครับ ไม่ใช่ฟิตจน จนอ่าจนมันฝืดนะครับ อันนี้พอดีนะครับ เนี่ย แต่ว่าเวลาเราโยกมันจะแทบไม่ขยับเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ จึงทำให้มันมีความแม่นยำสูงนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของชุดรางจะแจ้งอีกทีนะครับ ว่ามีแบบไหนรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะเอาลง เป็นคลิปเป็นชุดให้ดูนะครับ ชุดกัดปลายลดน้ำหนัก ชุดไม่ลดน้ำหนัก ชุดราคาถูกนะครับ มีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ